สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ 30 มิถุนายน 2018 นะครับอยู่กับอาชูวีทางอาร์เซนอลดิครับ สำหรับข่าวสารความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายนักเตะของอาร์เซนอลนะครับก็มีข่าวที่เป็นสัญญาณที่ดีนะครับว่าอาร์เซนอลจะสามารถปิดดีลเสริมทัพเป็นรายที่ 4 ได้ในเร็ววันนี้นะครับโดยสื่อหลายสำนักเนี่ยออกมาอ้างอิงอัปเดตที่ทางผู้สื่อข่าวชื่อดังอย่างฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานโดยผู้สื่อข่าวชื่อดังชาวอิตาเลียนรายนี้โพสต์ในโซเชียลมีเดียส่วนตัวของเขาอย่าง X ว่าอาร์เซนอลเนี่ยบรรลุข้อตกลงโดยสมบูรณ์นะครับกับนักเตะเป้าหมายในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอย่างคริสเตียน มอสเควราซึ่งก็มีดีกรีเป็นนักเตะทีมชาติสเปนชุด U21 ปีนะครับของบาเลนเซียโดยเขาอ้างว่าข้อเสนอฉบับใหม่ของอาร์เซนอลที่จะยื่นให้บาเลนเซียพิจารณาหลังจากข้อเสนอมูลค่าราวๆ12 ล้านปอนด์ถูกปัดตกไปเนี่ยจะตามมาเร็วๆนี้นะครับโดยทางอาร์เซนอลเนี่ยคาดหวังว่าข้อเสนอมูลค่าราวๆสัก 17 ล้านปอนด์เนี่ยน่าจะเพียงพอที่จะทำให้บาเลนเซียเนี่ยยอมปล่อยนักเตะตัวเก่งรายนี้ออกจากทีมนะครับเนื่องจากว่านักเตะเนี่ยเหลือสัญญาอยู่กับบาเลนเซียอีกแค่ 1 ปีเท่านั้นเองและในขณะนี้เนี่ยทั้งสองสโมสรก็กำลังเจรจากันอยู่อย่างจริงจังนะครับข่าวก่อนหน้านี้เนี่ยระบุว่าบาเลนเซียพยายามที่จะดึงให้นักเตะรายนี้อยู่กับทีมต่อไปแต่ว่าทางลาสโปรวินเซียสรายงานว่านักเตะเนี่ยเหนื่อยกับการรอคอยสัญญาฉบับใหม่จากทางบาเลนเซียและตอนนี้ก็ต้องการที่จะย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกโดยนอกจากอาร์เซนอลแล้วก็ยังมีทีมอื่นๆที่ให้ความสนใจนักเตะรายนี้อยู่เช่นเดียวกันนะครับอย่างแอสตันวิลล่าเอยบอร์นมัธเอยอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับส่วนในแนวรุกเนี่ยการเสริมทัพในตำแหน่งริมเส้นนะครับด้วยความไม่คงเส้นคงวาของฟอร์มการเล่นของเลนโรทอสซาแล้วก็กาเบรียลมาติเนลลี่นะครับก็เชื่อว่าแฟนบอลก็คงจะเห็นนะครับว่าถ้ามองไปที่ 11 ตัวจริงของอาร์เซนอลเนี่ยนอกจากกองหน้าตัวเป้าที่ทีมจำเป็นต้องเสริมเข้ามาเนี่ยอีกตำแหน่งที่เหลือก็คงไม่พ้นริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับซึ่งตัวมาติเนลลี่เองก็มีข่าวได้รับความสนใจจากบาเยิร์นมิวนิกนะครับที่กำลังพิจารณาดึงตัวไปร่วมทีมเป้าหมายตัวหลักอย่างนิโก้วิลเลียมส์ก็กำลังจะย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลนานะครับอันนั้นก็ทำให้พวกเขาจำเป็นจะต้องมองไปที่เป้าหมายอื่นนะครับแล้วกาเบรียลมาติเนลลี่เอยคารุมิโตมะเอยราฟาเอลเลอาของเอซีมิลานก็ด้วยนะที่เป็นเป้าหมายที่ทางไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงนะว่าต้องการจะได้ลายเซ็นของนักเตะเหล่านี้พูดถึง นักเตะอย่างนิโก้วิลเลียมส์ ราฟาเอลเลอา คารุมิโตมะ พวกนี้ต่างก็เป็นเป้าหมายของอาร์เซนอลเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเสียกาเบรียลมาร์ติเนลลี่หรือไม่เสียอาร์เซนอลก็ยังมีความจำเป็นจะต้องเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับซึ่งนักเตะที่ได้รับการพูดถึงบ่อยๆนะครับหลังจากนิโก้วิลเลียมส์มีแววที่จะย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาเนี่ยก็จะเป็นโรดิโก้ของเรอัลมาดริดนะครับซึ่งความคืบหน้าในดีลนี้เนี่ยก็คงจะต้องรอให้เรอัลมาดริดเนี่ยจบการแข่งขันรายการชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับถึงจะมีความชัดเจนมากขึ้นว่าหลังจากได้ทำงานร่วมกันในฟุตบอลรายการที่มีความจริงจังระดับนี้โรดิโก้ตอบสนองต่อแท็กติกของชาบี้อลองโซได้ดีมากน้อยขนาดไหนเมื่อเทียบกับนักเตะคนอื่นๆในตำแหน่งเดียวกันแล้วก็เขาจะมี position เป็นแบบไหนในฤดูกาลหน้าในสายตาของชาบี้อลองโซถึงแม้ว่าในช่วงนี้อลองโซเองจะเปิดเผยว่าโรดิโก้ทำได้ดีนะครับมีความกระตือรือร้นแล้วก็มีความสำคัญต่อแท็กติกของเขาในการเล่นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกแต่นั่นก็ไม่ได้แปลว่าการย้ายทีมจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้และในขณะที่เป้าหมายตัวหลักอย่างโรดิโก้ยังไม่สามารถที่จะดำเนินการให้มีความคืบหน้าได้เนี่ยอาร์เซนอลก็จำเป็นจะต้องเล่นเกมรอสำหรับการเสริมทัพในตำแหน่งริมเส้นและในช่วงนี้ก็มีข่าวว่าอาร์เซนอลเองเนี่ยเล็งมีการ ดำเนินการพูดคุยอยู่กับอดีตนักเตะเยาวชนของอาร์เซนอลอย่างเอเบรซี่เอเซ่นะครับซึ่งรายนี้ก็มีความผูกพันกับสโมสรสูงมากนะครับเมื่อครั้งที่จะต้องย้ายออกจาก ชุดเยาวชนของอาร์เซนอลตอนอายุ 13 ปีเนี่ยเจ้าตัวร้องไห้อยู่เป็นสัปดาห์นะครับ และโอกาสที่จะได้กลับไปพิสูจน์ตัวเองว่าเขาดีพอที่จะได้เล่นให้กับอาร์เซนอลทีมชุดใหญ่เนี่ยผมว่ามันเป็นโอกาสที่มันจะไม่ได้มาถูกวางอยู่ตรงหน้าเนี่ยบ่อยๆนะครับเชื่อว่าเอเซ่เองก็คงจะไม่ปฏิเสธถ้าหากว่าค่าเหนื่อยที่อาร์เซนอลหยิบยื่นให้มันไม่ได้น้อยเกินไปรวมถึงค่าตัวที่ทางคริสตัลพาเลซต้องการเนี่ยถูกตอบสนองนะครับซึ่งก็ว่ากันว่าอยู่แถวๆ68 ล้านปอนด์นอกจากนั้นชื่อที่ได้รับการพูดถึงในนาทีนี้สำหรับการเสริมทัพในตำแหน่งริมเส้นนะครับก็เป็นอเดโมล่าลุกแมนของอตาลันตานะครับที่สื่อรายงานว่ามีค่าตัวอยู่ราวๆ 37-42 ล้านปอนด์นะครับผลงานการเล่นให้กับอตาลันตาในฤดูกาลที่แล้วก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับยิงไป 20 ประตูนะครับให้กับทีมดังของเซเรียอาเคยมีปัญหาขัดแย้งกับอดีตผู้จัดการทีมอย่างเจียนเปโร กัสเปรินีนะครับและถึงแม้ว่าตอนนี้กัสเปรินีจะย้ายไปเป็นผู้จัดการทีมของโรม่าแต่ว่าสื่อรายงานว่าสถานการณ์ความต้องการย้ายทีมของนักเตะก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับและทางฟุตบอลลอนดอนก็รายงานว่านักเตะได้รับความสนใจ จากทั้งอาร์เซนอลและก็ลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็จากการรายงานของเดียแลนติกนะครับทางอตาลันตาเนี่ยได้ดึงเอาคามาดินซูเลมาน่าจากเซาท์แฮมป์ตันมาร่วมทีมนะครับด้วยค่าตัว 18.3 ล้านปอนด์บวกกับ add-on อีก 3.3 ล้านปอนด์นะครับและนอกจากนี้พวกเขาก็กำลังจะดึงเอา wonderkid ชาวอิตาเลียนจากเจนัวอย่างออเนสอาฮาเนอร์มาร่วมทีมซึ่งนั่นก็ทำให้มีความเป็นไปได้นะครับที่อตาลันตาเนี่ยจะปล่อยตัวรุกคนเก่งรายนี้ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ด้วยความที่ลิเวอร์พูลเองก็เพิ่งจะดึงเอาฟลอเรนเวิร์ดมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับก็น่าจะเป็นอาร์เซนอลที่มีโอกาสที่ดีกว่าแล้วก็น่าดึงดูดใจมากกว่านะครับโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาในแง่ของโอกาสที่นักเตะจะไม่ต้องดิ้นรนมากนักนะในการลงสนามให้กับทีมนอกจากนี้ก็ยังมีรายชื่อของคาริมอเดเยมีแนวรุกสารพัดประโยชน์ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับที่ทางฟิจาเฮดเนี่ยรายงานว่าได้รับความสนใจจากอาร์เซนอลที่จะดึงเข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโดยถึงแม้ว่านักเตะจะถูกใช้งานในตำแหน่งริมเส้นฝั่งขวาเป็นหลักแต่ว่าก็สามารถขยับไปเล่นริมเส้นฝั่งซ้ายได้เช่นเดียวกันนะฤดูกาลที่แล้วก็มีส่วนร่วมกับการทำประตูให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปถึง 21 ลูกนะครับโดยจุดเด่นของเจ้าตัวก็เป็นความสารพัดประโยชน์แล้วก็ทักษะในการเอาตัวรอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเร็วความคล่องตัวทักษะการเลี้ยงบอลการจ่ายบอลและที่สำคัญมีจุดเด่นในเรื่องของการทำประตูด้วยนะครับโดยสื่อคาดว่าค่าตัวของนักเตะรายนี้จะอยู่ที่ราวๆ38 ล้านปอนด์นะครับนอกจากอาร์เซนอลก็มีทีมอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่ต้องการจะได้ลายเซ็นของนักเตะรายนี้อยู่เช่นเดียวกันนะครับซึ่งจากความที่อาร์เซนอลเล็งนักเตะเป้าหมายเอาไว้จำนวนมากในตำแหน่งริมเส้นนะครับก็น่าเชื่อได้ว่ายังไม่มีดีลไหนที่จ่อจะประสบความสำเร็จและส่วนตัวก็เชื่อว่าอาร์เซนอลกำลังรอความชัดเจนจากทางฝั่งโรดิโก้แล้วก็เรอัลมาดริดนะครับซึ่งก็คงต้องใช้เวลาเผลอๆอาร์เซนอลจะปิดจ็อบในตำแหน่งกองหน้าได้ก่อนซะด้วยซ้ำนะครับซึ่งก็จะถือว่าเป็นข่าวดีแต่เมื่อไหร่นี้ก็ต้องว่ากันอีกทีนึงสำหรับวันนี้นะครับก็มีเรื่องราวมาฝากกันประมาณนี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามอาร์เซนอลดีครับของเราเอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ